โตโต
พี่ทิว
เปลี่ยนเปลี่ยนไปโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนะ
โอเคได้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 
ครับครับ
จะให้ล็อกขึ้นอ่ะ
รบกวนลงรถหน่อยครับ ได้ครับ รถขึ้นรถ ครับผมรบกวนลงรถหน่อยครับ ขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับผม
ครับครับ
ตำรวจครับ
คันไหนเนี่ยโปเตโต้นี่
เดี๋ยวตกลงชื่อโปเตโต้โปเตโต้เหรอคันนี้
ทะเบียนนะ
โอ้โห
ทะเบียนมันโปเตโต้ไงผมก็เออโปเตโต้ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย เป็นคุณหมอหรือเปล่าคณะเป็นหมอหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นช่างค่ะ
อ๋อคณะเป็นช่าง ช่างอะไรอะฮะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
แม่ตอบช่างแม่งนี่ผมว่าหัวทิ่มเหมือนกันนะฮะไม่รู้อะไรบ้างเลยนะ อันนี้มันสะท้อนตรงไหนฮะเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคหายแล้ว โอเคไว้เจอกันนะคณะนะ
ได้ได้ค่ะ
ครับ ปะจบกัน
ไม่ใช่ของพี่ไน
ปูน พี่มีคนเรียกพี่ทิวในทวิตเตอร์
ไหนอะใครเรียกวะ กะ
โตโอเคโนอยู่
โตคอนถมโตคอนถม
โตคอนโถมอยู่ไหนอะ เดี๋ยวดูดิ
เขาทวิตมา
ทำไมผมอ่านเป็นขนมต้มวะ
เฮ้ยเราจบก่อนดีกว่าเราจบก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้จบเชื่อสิ
ไปไหนพี่
ไอหมีไป ตามจีไป
อ่านี่ปักให้แล้วโอเค เดี๋ยวนะใครโทรมา
อ๋อนี่ออกขวาก็ถึงเลยเขาอยู่ข้างโรงพยาบาลเองเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทิวผมโตพี่
สวัสดีครับ เอ่อพอดีมาจกปูนกับกับแก๊งอะฮะคุณโตเฮ้ยคุณ ตึกเอ่อตึกโอเคโนะอะฮะ
โอคองถมถูกแล้ว
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ตึกโอเคโนะ
จะกลายเป็นตึกจะถามพี่ว่าพอจะมีเงินให้ขึ้นแก๊งบ้างไหมครับ
โอ้โหเฮ้ยขึ้นขึ้นแก๊งยัง
กำลังจะขึ้นพี่คือผมขาดเงินเนี่ยนิดหน่อย
ขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
มีสักแสนไหมนะแสนไหมแสนแสนห้าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคืนยืมยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวให้น้องฟาร์มคืนได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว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 น่าจะมีแหละแสนหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาโทรหานี่เบอร์เบอร์ ชื่ออะไรนะโตใช่ไหม
โตคอนถม
โตคอนถมโอเค
เทว
อ้าวนี่ไงโตแต่ตอนเนี้ย ตัวพี่มีอยู่แปดหมื่นว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามแก๊ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่
โอเคโอเค ได้เลยได้เลย โตคอนถมยืนแสนหนึ่งว่ะ
พี่ทิวกองนู้นก็ได้ครับข้างหลังข้างหลัง
ได้ได้ ไหนอะนี่โอเคหนึ่งสองสาม เข้ารถกูไปแล้วหรือเปล่าวะลืมล็อกปะวะ เอาวะสักหน่อยเว้ยเฮ้ยโตคอนถม โตคอนถมยืมมาแล้ว
ไปไปเลยนะพี่ไม่ไปนะพี่ลืมเก็บเงินแดงเงินแดงเก็บตัวเลย
พี่ไปพี่ไปเอง พี่ขอปักก่อนเหินเดียวที่พี่ได้ โอเค
ได้ยินแล้วพี่หลองได้ยินแล้วพี่
ไปมีไป
ตามมาสองคันโอ้ยมอไซค์ด้วยโอ้โหรู้เลยใคร มอไซค์น่าจะมีคนเดียว
ยกหลบยกหลบเป็นไง ยกหลบ
เหลือคนเดียวแล้ว เหลือแค่มอไซค์แล้ว โอ้โหยิงได้อีก โดนไม่โดน
ไม่โดน ไอ้เชี่ยผิดทาง
เฮ้ยได้ได้
ไอ้เชี่ย แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
มอไซค์จะเบากว่าเฮ้ยมอไซค์จะตามไม่ทันเมื่อกี้ อ้าวไม่ลอยมาเลยสักคัน
เขาย้อนรอยทางไอที
อย่าบอกนะลูด
อุ้ย มาเหรออุ้ย
เอ้า
อุ้ย
อ๋อมา อ๋อมีทางอื่นมา
เหลือมอไซค์เหลือมอไซค์
มอไซค์ตามไม่ทัน
ไม่ทันหรอ
ไม่ทันนะนี่ตอนนี้เกือบหลุดแล้วเนี่ย
โอเคล็อกหลบ แล้วก็ไต่ลงไปเลย หลุดปะ หมดแล้วมั้ง
หลุดมาไม่เห็นแต่มีเสียงหวอนนิดหน่อย
อัดไปเลย
ไปมีตามีตามีคันหนึ่งเห็นแวบ
จบแล้วมั้งออกนอกเมืองเลย อุ้ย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  เอ้ย
เสียเลยเหรอ
ล็อกไว้แล้วอะเมื่อกี้ทำไมวะ
อ่ะสะบัดหลุด
โอ้โห
วันนี้สะบัดหลุดหลายรอบมาก
น้ำมันจะหมดด้วยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรผมมีอยู่เอ้ยเต็มครึ่งถังผมเห็นครึ่งถัง
ของพี่แม่งแวบแล้วอะ นี่น่าจะหลุดแล้วมั้ง
ดันไปก่อนเขาน่าจะหลุดแล้วแหละลองดู
ไปไปเราไปก่อนเลยไปไกลนะวันนี้เราสองคนเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
โอเค
พี่หลองพี่หลองแกมีเงินแดงในตัวแกเลยไม่กล้าไป
โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่แอบก่อน ไอ้จ่าฮอปไม่เอามอไซค์มายิงล้อผมเลยเหรอเมื่อกี้
กฎเลยมันมีกฎว่าห้ามออกนอกเมืองไงนะตัว
เฮ้ยแก๊งเรามีเงินให้แบบ เท่าไหร่นะฮะ ถ้า ถ้าแก๊งไอ้ โตคอนถมก็จะยืมแสนหนึ่งอะ
น่าจะพอนะ
เรา เราจะให้ไหม
จะแสนกว่าแสนห้า
พอไหม เขาบอกเดี๋ยวคืนก็จริงๆก็ถ้ามีเดี๋ยวถามพี่หลองดีกว่าถ้าไม่ได้ต้องรีบอะไรก็
ต้องถามล็อกเก็ตต้องถามล็อกเก็ต
เอาความเห็นส่วนรวมเลยนะผมมาได้หมด
ได้หมด อ่าใช่ต้องถามก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสั่ง Band-Aid ไปยัง
อืม
เพราะเห็นเขาคุยเรื่องเรื่อง Band-Aid อยู่
เติมน้ำมันก่อน เฮ้ยแต่ก็น่าจะคุ้มนะสองสองถุง แชท
พี่ทิวใช้เวลาจำ map นานไหมอะ map เมือง
โอ้โหนี่ผมคืออ่อนเกือบจะที่สุดเลย บอกเลยไม่ได้ขับไปเรื่อยๆเมื่อกี้มั่วฮะไม่ได้จำอะไรเลยไอ้ทางล็อกมันก็จำได้อยู่ไม่กี่อัน
อ๋อก็คือหลักๆคือต้องจำในจุดกระโดดจุด
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะ
เพราะวันนี้พอไปด้วยกันแล้วผมรู้สึกว่าผมอ่อนมากเลยทั้งทางทั้งแมปทั้งทุกอย่าง
เดี๋ยวนะขอรับโทรศัพท์ก่อน
ให้ผมขับไม้ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ ลาวา
พี่ทิวพี่
อ้าวไม่เป็นชื่อลาวา เอ๊ะ
อะไรลาวาพี่
มันเบอร์ลาวา
พี่เมม
เฮ้ย อ้าวเมื่อกี้ได้เป็นเบอร์ลาวา เอ๊ะอะไรวะ
ที่พี่หลองส่ง จี พี เอส มา
โต
ครับพี่ครับ
เออแล้วเมื่อกี้มันขึ้นชื่อเบอร์ลาวาว่ะ
เอาพี่คนไหนเนี่ยกิ๊ก
เนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย
อ๋อ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ถามในแก๊งให้เมื่อกี้เขาแอบกันอยู่พี่อยู่ไอ้เชี่ยใช้คำว่าอะไรวะ
แอนเคียวสวย
ทองหล่อมั้งเอออะไรอย่างนั้น
ทองหล่อใช่ป่ะทองหล่อใช่ป่ะเออมันพูดได้
เออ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 ทองหล่อทองหล่อ เอ้ยทำไมโทรศัพท์มันตัดโทรศัพท์มันตัดเองตลอดเลยอะโทรศัพท์ตัดเองตลอดเลย
อืม
เอ้ยเราต้องเอาไปเก็บก่อน
อ๋อต้องเก็บในรถเดี๋ยวผมให้พี่ทิวแล้วกัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวก็ส่งแก๊งนั่นแหละเอาให้แก๊งไว้เก็บไว้รวมๆไว้
หลักๆตอนนี้คือฝึกครับฝึกคนด้วยเพราะว่า
ได้เลยพี่เปิดเป๋า
ต้องหัดหลายๆอย่างเยอะเลยงานดำ
ได้เลยฮะเอาไปลองขับก่อนไหมระหว่างนี้ลองไปเหิน
โอ้ยเดี๋ยวมือถือ
อ้าว เชี่ย ลืมไปเบิกรถไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวนะ
ฮัลโหลลาวาว่าไง ฮัลโหลฮัลโหล
พี่หลองต้องเอาให้หน่อยวะ ต้องเอาให้หลองบ้าน
ตอนนี้เหรอตอนนี้อยู่ทองหล่อ
ใช่กูถึง
พี่ทิว
พี่หลองฮะ
ครับ
เมื่อกี้เอ่อคุณโตโตคอนถมเขาเขาอยากจะยืมเงินสักหนึ่งแสนน่ะพี่หลองเห็นว่าไงฮะเขาจะเอาไปขึ้นแก๊ง
เอ่อ ต้องถามล็อกเก็ตก่อนว่า
ว่าเหลือใช่ป่ะ
คืนออเดอร์แบนเดดสักร้อยได้เปล่าอ่ะ
อ๋อหมายถึงเราเอาไปออเดอร์หมดแล้วเหรอ
ใช่เอาออเดอร์ไปแสนสองแล้วอ่ะ
อ่าโอเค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 
เพราะว่าถ้าตัดออเดอร์ออกได้ร้อยหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาตรงนั้นก่อนเผื่อมี story ในตัวผมมันมีอยู่แปดเดี๋ยวผมอาจจะห้าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกโตคอนถมไปก่อน
โทรเงินแก๊งมีอยู่แสนแปดพี่ทิว
อ๋อ
มันเหลืออีกหกหมื่นนะพี่ทิวโทรไปเอาที่ล็อกเก็ตก็ได้ครับ
แต่ว่าให้ได้ใช่ป่ะพี่หลองไม่ไม่ซีเรียสใช่ป่ะ
ได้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 
เนาะงั้นไปเอาไปขึ้นแก๊งกันก่อนโอเค
อ่าได้ครับ
ได้ครับครับ ล็อกเก็ต
ตอนนี้อ๋อ
แป๊บไงแป๊บไงฮะ
ขึ้นเลยก็ได้ตอนนี้เขาอยู่แลนขาวเดี๋ยวไปแลนขาว
โอเคได้เลยล็อกล็อกอยู่ไหนอะ
ล็อกอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ
ล็อกเดี๋ยวอาจจะเบิกเงินแก๊งมาสักห้าหมื่นได้ป่ะล็อกเมื่อกี้บอกพี่หลอกไปละเดี๋ยวพี่ไปหาหน้าโรงพยาบาลนะ
ได้ครับพี่จะเบิกเอาไปทำอะไรอ่ะ
อ่าจะเอาให้โตคอนถมยืมขึ้นแก๊งอ่ะ
ได้ครับ อันนี้คิดดอกเบี้ยหนักๆเลยนะดีไหม
ห้าหมื่นเอง เอาล็อกจะล็อกล็อกมาด้วยดีกว่า เดี๋ยวรับล็อกมาด้วยหน้าโรงพยาบาลให้ล็อกเป็นคน แต่ว่าเดี๋ยวพี่ออกให้ไปด้วยห้าหมื่น
ครับได้
โอเคโอเค
โอเคครับ
อ้าวแล้วทิ้งกูไปแล้ว หลุดอีกแล้ว ลุง <laughs> ลุงลุงแซลมอน ทำไมไปเรียก แซลมอนว่าลุงวะชิบหายละไปซะละ และจำทางได้ไหมวันนี้ชิบหายละ หรือผมลืมอีกแล้ววะ มีเบอร์หรือยังดีกว่า มีเบอร์หรือยังดีกว่าเรียบร้อย ข้าวได้เลยครับพี่กินข้าวก่อน กินข้าวรอก่อน ชิบหายละ สวัสดีทั้งร้อยแปดสองคนนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ โอ้โห หลุดหลุดหลุด ผมอาจจะลืมล็อก
ด้วย
ไปโรงพยาบาลกัน
ไม่เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปผับ
อ๋อ
สมองเต็มเดี๋ยวไปส่งโรงไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวโรงพยาบาลอยู่ไหนวะ โรงพยาบาล
ใช่ใช่อันนั้นแหละครับ ยังไม่ได้เมมโต
พี่ทิวเดี๋ยวผมส่งแล้วผมไป ไปผับสักครู่นะเดี๋ยวมา
โต โต
ฮัลโหลพี่ทิว
ผม
ยังอยู่นะ
อยู่ฮะอยู่ฮะเมมเบอร์อยู่แป๊บนึง
อ๋อครับครับ
โตคอนถม โตโต
พี่ทิว
เปลี่ยนเปลี่ยนไปโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนะ
โอเคได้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 
ครับครับ
ไม่จะให้ล็อกขึ้นอ่ะ
รบกวนลงรถหน่อยครับ ได้ครับ
รถขึ้นรถ
ครับผมรบกวนลงรถหน่อยครับ ขออนุญาตนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับผม
ครับครับ
ตำรวจครับ
แม่งจะเช็คปูนแม่งจะเช็คปูนแม่งจะเช็คปูน เชี่ยลืมเก็บปูน ลืมเก็บปูนยัดแค่ รถจะพังอีก
คนจอดด้วยครับ รบกวนจอดด้วยนะครับ ครับผมรบกวนจอดด้วยนะครับ
ครับผม
ได้นะครับ
อ้าวไม่ได้เรียกอีกคนหนึ่งเหรอฮะ
สงสัยคดีจกปูน เมื่อกี้ตรวจสอบไปแล้วครับผมเมื่อกี้คุณมีปัญหาอะไรบ้างขับหนี
ผมจะไปรีบหาน้องผมครับเขาจะยืมเงินผมไปขึ้นแก๊งครับคุณโตคอนถมอะ
มีปัญหาหรือเปล่าครับ อ๋อโอเคครับผม
ครับผม โทษทีนะผมรีบนิดนึงผมขอซ่อมรถหน่อยนะฮะ
ตรวจ อ่าไม่ได้ครับผม
อ้าวนี่โดนอะไรครับเนี่ย
ครับปูนสองถุงนะครับเบื้องต้น
เอ้า
ครับผม ตำรวจขึ้นรถไป
เอารถเอารถเอารถไป
ได้พี่ ไม่มีพี่ขอลองขี่หน่อยดิ
ตำรวจปูนมาสองถุงไปทำคดี
แล้วเราไปไหนอ่ะ
เจลไหมถามเขาด้วย
แดงขาวแดงขาวแดงขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจ่าครับ
หลายลายทำตามหน้าที่
ไอ้เชี่ยเอ้ย
จ่าตึงยังอะครับ
ไอ้เชี่ยลืมเก็บ ลืมเก็บปูน
คุณทิวฮะคอนเทนต์ผมมาเมื่อกี้ว่า
ครับผมได้เลยฮะ
คอนเทนต์คอนเทนต์มาผมมาแล้วยาแตกก็มาเฉยเลย
<laughs> ฝากปลดล็อกมือผมผมผมหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมฮะ
นะครับ
โทรศัพท์มา
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอาไปในสอนอก่อนนะพี่
ครับ ไปข้างในก่อนนะ อี
ขออนุญาตขอโทษเดียวนะคุณทิว
ไอ้โล้นได้ฮะ โตคอนถม
โด้งโด้งโด้งมานี่หน่อยทำไมพี่ไม่เห็นปูนเลยวะ
ฝากฝากปลด ค้นตัวเฉยโดนเหลี่ยมแล้ว
ครับผม
เขาค้นไม่ได้ขอด้วย
ก็อาเจียวไหมครับเข้าเข้าคุกไหมหรืออะไร
เขา โตคอนถม
ฮัลโหลพี่ทิวอยู่ไหนพี่
ไอ้ตำรวจโล้นมันจับพี่
ฮัลโหลพี่ทิว พี่
ไอ้ตำรวจโล้นมันจับพี่
พี่อยู่ไหนอ่ะผมเนี่ยผมอยู่
ติดคุกชัวร์ แม่งเอ้ยแม่งมาค้นตัวพี่ไอ้โล้นน่ะไอ้ไอ้โล้นมอไซค์อ่ะ
เนี่ย เออแม่งแม่งบ้าอำนาจไอ้เหี้ยแม่งอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
แม่ง แม่งจับ แม่งจับพี่มันเนี่ยเข้าคุกกันเนี่ยแม่งเอ้ย
โอเคพี่ผมผมผม
แม่
เข้าไหมครับ
ผมเอา
ง
คุณทิวเข้าไหม
ให้ผมเอาที่ที่น้องพี่เท่าไหร่นะห้าหมื่นใช่ป่ะ
ห้าหมื่นห้าหมื่นน้องน้องที่ชุดชุดเดรสอ่ะโอเคโอเคโอเคใช่ใช่ล็อกเก็ตล็อกเก็ตโอเคครับ
โอเค โอเคโอเคล็อกเก็ตใช่ป่ะโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ห้าหมื่นนะโอเคแล้วเดี๋ยวพี่โอนมา
อ่าแล้วเดี๋ยวที่พี่
พี่โอนมาก็ได้กระเป๋าสี่หกพี่
โอเค โอเคโอเค
โอเคกระเป๋าสี่หกพี่ทิว
ครับ
โอเคพี่ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผม
คุกมาเลยครับ
คุกเลยคุกเลยคุกเลยครับขอบคุณครับตำรวจ สี่หก ล็อกเก็ตงี้งี้
คนคนดูเหมือน
อะไรนะ
ดูสอง
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
คุณดูผมคุณดูสอง
คุณดูผม มันกระตุกอะเสียงมันกระตุกขาดขาดอะ นี่ผมโดนจับมาห้านาทีแล้วนะอาจจะโดนแค่ห้านาทีเปล่าคุณตำรวจ
ทีครับ
เนาะ
ครับ
น่าจะห้านาทีแล้วแหละเมื่อกี้โดนจับมาห้านาทีแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแล้วรถเราไม่ได้ซ่อมคือไปที่ทองจะเก็บปูนแต่ว่าไปทองหล่อไง มันแค้นไงไอ้โรถมันแค้นไง หอยหลอดเอ้ย